หนูอะอยากอวดทุกคนมากว่าหนูแบบหนูหล่อมาก หนูไม่แน่ใจว่าเปิดได้ไหมเดี๋ยวขอถามพี่ลีนาก่อนนะคะ
จังหวะตลกมาก
พี่ลีนาคะหนูเปิดได้ไหมอันนี้หนูเองค่ะ แต่แค่หล่อ อันนี้หนูเอง ใช่ค่ะ
ไม่เหมือนแน่นอนไม่เหมือนกัน
หนูเองค่ะ
จริงเหรอจริง
หนูเองค่ะพี่
เหมือนเหมือนเด็กผู้ชายอ่ะ
หนูเองค่ะ หนูเอง หนูเองจริงๆค่ะพี่นะ หนูเองจริงๆ พี่อะไรไม่ใช่หนูเอง หนูเอง
คือจะเหมือนเหมือนเด็กผู้ชายแบบคนนั้นด้วยอ่ะน้องคนนั้นโอ้โห
เออตอนนั้นมีแก้ม อายุสิบห้า
จริงเหรอ
ใช่
เฮ้ย
พี่เลยชงไปแล้ว
น่ารักนะถ้าเป็นถ้าผู้ชายแบบดูน่ารักอะ
เปิด เอ้ย
ผู้ชายที่หน้าตาน่ารัก
เอ้ยพี่นาบอกว่าหนูเป็นผู้ชายที่หน้าตาน่ารักนะคะ หนูจะให้ทุกคนดูนะคะ คือหนูจะให้ทุกคนดูว่าอันนี้คือหนูเอง หล่อปะให้ดูแค่นี้พอแล้วช็อกปะหนูก็ยังช็อกหนูหล่อมากหนูจะบอกว่าแต่ก่อนตอนที่หนูเล่นแอปตอตอใช่ปะผู้ติดตามอะหนูสูงสุดคือแสนห้าเลยนะแต่ว่าแบบว่ามีผู้หญิงซะส่วนใหญ่ แล้วหนูก็จะโดนแบบว่าผู้ชายหมั่นไส้ว่าแบบเฮ้ยทำไมไอ้คนนี้มันขี้เก๊กจังเลยอะไรอย่างเงี้ยเข้าใจว่าหนูก็จะแบบ อะไรอ่ะ แล้วหนูไปอ่านคอมเมนต์มีคนบอกว่า สมัยที่หนูแบบผมสั้นแล้วก็ใส่ชุดเทควันโดคือหล่อมาก ใช่ค่ะหนูเป็นนักกีฬาเทควันโดนะทุกคนเคยเป็นใช้คำว่าเคยเป็น แต่ยังไงก็มองว่าแพ้ใช่มองว่าหนูน่ารักเถอะเพราะว่าหนูแบบเป็นสาวไงแพ้เป็นสาวแล้วพี่เขาบอกว่าแพรหลิงอะคือพี่หนูขอที่มาที่ไปได้ไหมอันนี้ ไว้คราวหน้าหนูจะมาสืบสวนนะคะ หนูงงที่มาที่ไปของคำว่าแพรหลิงมากไปละ